สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามา Diy เกี่ยวกับขยะเหล่านี้นะคะว่าเราจะทำอะไรกับเขาขยะเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ เริ่มต้นที่ กระป๋องเลย และก็ขวดพลาสติก นะคะ ถ้าใครมีแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามา Diy กัน แล้วก็เครื่องมือค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องใช้หนังยางรัดนะคะ เพราะว่าตัวที่ล็อกของเขาหายไป ดูซิว่าขยะเหล่านี้จะช่วยเราได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ขวด แบบนี้ค่ะ เรามา Diy ขยะกันให้เกิดประโยชน์นะคะ แม้แต่ แมสกะหน้ากากอนามัยนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ ไม้หมูปิ้ง หมูปิ้งก็มีความสำคัญนะคะ ค่ะ เพราะว่า ขวดพลาสติกเนี่ยนะคะ ในการที่เขาจะย่อยสลายได้เนี่ยค่ะ เขาใช้เวลาถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะ สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะคะ กว่าเขาจะย่อยสลายนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการย่อย สลายของเขาอะ สี่ร้อยห้าสิบ ปีค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ปี หนึ่งขวดก็ สี่ร้อยห้าสิบ ปี นี่ก็ สี่ร้อยห้าสิบ ปี เรามาดูตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือกล่องโฟม กล่องโฟมคือไม่สามารถย่อยสลายได้ กล่องโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ ดูซิว่าพี่วิจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ ดูค่ะ เริ่มแรกเลย ขวดนะคะ เริ่มแรกนะคะ ขวดเขาก็จะมีห่วงอยู่ใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ ถ้าเราออกออกไม่ได้นะคะ ถ้ายังติดแน่น ถ้าเขาออกไม่ได้เราก็สามารถไม้หมูปิ้งของเราช่วยดันตรงนี้ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเขาออกได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่ได้เราใช้ ไม้ เห็นแล้วใช่ไหมคะ นึกพอออกพอนึกออกใช่ไหมว่าพี่วิจะเอาไปทำอะไรห่วงตรงนี้ ห่วงหายหายห่วงห่วงอยู่ตรงนี้เองนะคะ เก็บไปค่ะอันนี้ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ กรรไกรที่ใช้ตัดของพี่วินะคะ ตัดต้นไม้ นี่ค่ะ หนังยางเราไม่งอแล้วนะคะ โอเค เราไปค่ะ นี่นะคะ เราใช้แล้วด้วยระยะเวลาของเขานะคะ ก็หายไป ไม่มีตัวที่ล็อกหายไปนะคะ เพราะฉะนั้น พี่วิเพิ่งไปรับมาใหม่นะคะเนี่ย ค่ะ นอกเรื่องนิดนึงนะคะ ค่ะ เราก็เอามาใช้เพื่อนๆนึกออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นตัวนี้ ล็อกได้เลย เห็นไหมคะ แน่นมากค่ะเพื่อนๆ แน่นมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ช่วยเครื่องมือเราได้ แต่เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นเป็นกรรไกรแบบนี้นะ ต้องใช้ขวดแบบนี้นะคะ ต้องใช้ห่วงขวดแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเล็กไปค่ะ แบบนี้ก็เล็กอยู่นะ ต้องเป็นแบบประมาณเมื่อกี้ค่ะ อย่างนี้ไซส์พวกนี้ไม่ได้นะคะ ห่วงของเขานะคะ แบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เป็นอย่างนี้อย่างเดียวเลยค่ะ ห่วงนี้จะพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ค่ะ ไม่ไม่ใช้แบบนี้อาจจะไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าพี่วิมาแชร์ไอเดียเฉยๆ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นอาจจะไปทำอย่างอื่นต่อยอดได้นะคะ ต่อไปค่ะ ขวดแบบนี้นะคะ เราใช้ห่วงเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ฉะนั้นเรามาทำอะไรดี ต่อไปค่ะ อันแรกเราได้ห่วงแล้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เราชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ทำเป็นเสาหลักให้กับต้นไม้ได้ค่ะ ผ่าครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ผ่าครึ่งเลย ไม่ต้องรออะไรนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะได้มีผลลัพธ์เป็นแบบนี้ค่ะ ปึ๊บน่ะ เสกมาได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราผ่าครึ่งก็เป็นต้นไม้ให้เราได้ เพื่อที่เราจะล่อลากเขาแล้วเราก็จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าขวดพลาสติกใช้เวลาย่อย สี่ร้อยห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นเรามาช่วยทำให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ ขยะเหล่านี้เรานำมาทำ เอ่อ เรามาปรับใช้ได้นะคะ ลดค่าใช้จ่ายเราได้ด้วย แล้วก็ทนอึดนานด้วยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ปีกว่าระยะการย่อยสลายของเขานะคะ ต่อไปค่ะ กระป๋องแบบนี้นะคะ กระป๋องแบบนี้นะคะ เสกเลยขอพี่วิเสกแป๊บหนึ่ง ปึ๊บนี่ค่ะ ต้นวาสนาเพื่อนๆได้ เพื่อนๆได้กระป๋องมาแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เจาะรูระบายน้ำนิดนึงนะคะ ตรงก้นกระถางก้นกระป๋องเขาด้วยค่ะ ก้นกระป๋องด้วยแล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เรารดน้ำเขาก็สามารถอยู่ได้เพื่อนๆคะพี่วิ พี่วิค่ะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระปุกออมสินได้นะคะเขามีฝานี่ค่ะ เราไม่ซื้อกระปุกออมสิน เราสามารถใช้ตัวนี้เป็นกระปุกออมสิน แล้วก็ บางทีในบ้านของพี่วิเนาะบางทีบางทีเนี่ยเราเกิดการลืมก็จะมีการปรับกันค่ะ อันนี้แชร์นิดนึงนะว่า สมมติว่าแฟนพี่วิลืมกุญแจอย่างเงี้ย เราก็จะมีกฎว่าถ้าใครลืมกุญแจก็จะโดนปรับ หนึ่งร้อยหรือยี่สิบบาทก็ว่าไปนะคะ ถ้าเป็นลูกก็รายได้ก็ไม่ได้มีอะไรก็มาจากกับ ครอบครัวใช่ไหมคะ ก็จะโดนปรับยี่สิบบาทสิบบาทประมาณนี้ค่ะว่าของของเด็กอะ ถ้าเขาลืมเราจะจะโดนปรับ เพราะเพราะเราจะให้เขาแบบ เอ่อเขาให้เราเขารอบคอบในการที่จะก่อนออกจากบ้านนะคะ ไม่ว่าตัวพี่วิหรือว่าแฟนนะคะ ถ้าเราลืมของก็จะโดนปรับ แล้วเราก็จะมา หยอดกระปุกออมสินอันนี้นะคะ เพื่อที่เราจะ เอาเป็นเงินกองกลาง เพื่อที่เราจะอาจจะนำไปซื้อเอ่อกับข้าว หรือเราอาจจะนำไปท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เงินที่โดนปรับนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะลองเอาไปปรับใช้ก็ได้นะคะ จะแบบไหนก็ได้ แค่แชร์ไอเดียให้ฟังเผื่อเพื่อนๆอาจจะ มีไอเดียที่ ปิ๊งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ จากอันนี้แล้วนะคะ เป็นกระถางของต้นวาสนานะคะ ไม้มงคลนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้ก็มาถึง มาถึงเจ้าตัวโฟมนี้นะคะ ตัวโฟมคือเป็นอะไรที่ ไม่ย่อยสลายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาปรับปรุงใช้นะคะ ว่าใช้แบบไหนนะคะ จะถึงไม่เอ่ยอ่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่วิภามาดูตรงนี้ดีกว่า แล้วพี่วิภาเสกไปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรานำมาทำเป็นถาด เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เราทำมาเป็นถาดของ กระบองเพชรค่ะ นี่ค่ะ ต้นกระบองเพชรนะคะ เราสามารถทำเป็น ถาดสวนถาดของกระบองเพชรได้ เพราะเขาใช้ระยะเวลาการย่อยสลาย คือมันย่อยสลายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งมาทำเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าเราจะช่วยโลกเราได้อย่างไร และเราก็นำสิ่งของที่เป็นขยะที่เหลือใช้ เอามาทำงานพวกนี้นะคะ ก็แล้วแต่งานของแต่ละเพื่อนๆ เราสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ ด้วยด้วยค่าใช้จ่ายค่าครองชีพเดี๋ยวนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรานำขยะรีไซเคิลได้ค่ะ ต่อไปต่อไปทำไมพี่วิอยู่อยู่บนสวนบนดาดฟ้าลมก็พัดเย็นสบาย ทำไมต้องใส่แมสคะ ทำไมยังต้องใส่หน้ากากอนามัยคะ ก็ไม่มีใครเลย ก็พี่วิจะขวดของเรามีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแบบนี้ หรือรูปทรงแบบนี้ แบบไหนก็ได้ที่เราทานแล้วนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ ก็เก็บไว้เพื่อที่จะใช้แมสที่เราใช้แล้วค่ะ ที่เราใช้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถนำเอาไปทิ้งเพื่อช่วยช่วย เพื่อช่วยพี่ที่เขาเก็บขยะนะคะ ช่วยพี่เขาเก็บขยะนะคะ หย่อนลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ หย่อนลงไป ปิดเลยค่ะ แล้วก็นำไปทิ้งขยะเพื่อช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเราจะเป็นมีโรคติดต่อหรือไม่ติดต่อ ถ้าเราทำไว้เรื่อยๆนะคะ สิ่งนี้ก็จะปลูกฝังไม่ว่าคนในครอบครัวขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยกำจัดขยะเป็นแบบเหมือนขยะอันตราย หรือไม่อันตรายก็ขอให้ทำแบบนี้แล้วก็เพื่อส่งต่อให้กับพี่ที่เขาเก็บขยะนะคะ
ทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะ เราต้องเจาะรูให้เขาก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ไม้หมูปิ้งของเรา นี่ค่ะ เจาะได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ไม้หมูปิ้งกับกล่องโฟมนะคะ หรือจะเป็นด้านหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ได้หมดค่ะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ เสียบง่ายมากเลยค่ะ เจาะรูง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่วิด้วยนะคะ พี่วิขอกำลังใจด้วยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ